สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่วุฒิ
ครับผม
นะครับผม วันนี้พี่วุฒิมาจากที่ไหนครับ
จากอีซูซุหลังสวนครับพี่
มากับ Isuzu V-Cross 4 ประตู
ครับผม
นะครับ
ก็รู้สึกว่าบรรยากาศอบอุ่นมากครับ กับการต้อนรับของทางอีซูซุสุพรภัณฑ์ชุมพรครับผม แล้วก็รู้สึกว่าเป็นกันเองมากครับ แล้วก็รู้สึกมีความสุขมากครับผม
มีความพี่วุฒิบอกว่ามีความสุขมากๆ
อีซูซุครับผม อีซูซุวีครอสครับผม การันตีครับ จากผู้ใช้จริง ครับผมปีนี้จัดไป2คันครับ
เป็นไงบ้างครับผมกับ กิจกรรมของ Isuzu ในครั้งนี้ครับ เอาพี่ก็ได้ครับ
สนุกค่ะเพิ่งมาครั้งแรกปีแรกก็โอเคค่ะ ชอบอาหารก็เยอะ
ผม
กันเองสุดๆค่ะ จัดอีกค่ะ
อยากให้จัดอีกนะครับผมแล้วก็จะชวนเพื่อน
ค่ะ ใช่ จะเป็นลูกค้าต่อไปอีก
ๆแล้ว ครับผม
แนะนำอีซูซุ
แนะนำ ถ้าต้องการรถ
ใช่
Isuzu 4x4 ต้อง
วีคอส
V-Cross นะครับผมขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม อันนี้พี่พรนะครับผมมาจากไหนแล้วนะครับ
เขายาวค่ะ
มาจากเขายาวยาวนะครับผมกับสาขา
สี่แยกปฐมพรค่ะ
กับมันเป็นลูกค้าของ Isuzu สาขาสี่แยกปฐมพรนะครับวัดอยากทราบว่า อยากให้พี่พรเนี่ย ฝากอะไรถึงกับเพื่อนๆที่ อยากใช้รถกระบะสักคันหนึ่ง
การใช้รถก็ดีมากนะคะ แล้วก็ใช้ดีค่ะ
ถ้าเพื่อนๆจะซื้อรถกระบะพี่พรจะบอกว่าต้องซื้อ
อีซูซูค่ะ
ขอบคุณมากครับผมพี่พร